Good morning everyone. สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาเจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ถ้ามาเจอกับครูอ้อมแปลว่าวันนี้เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ก่อนที่เราจะไปดูกัน ครูอยากให้ทุกคนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Grammar three Grammar three เล่มอย่างนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบแปด นะคะ Turn your book on page eighteen eighteen จะเป็นคำศัพท์หลากหลายคำมาก มาดูดีกว่าว่าคำศัพท์พวกนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันนะคะ มาดูบนกระดานค่ะ Take a look on the board. อ่า มีรูปเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงคะ Is he a boy or a girl? A boy or a girl? ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ He is a boy. เขาคือเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ we are going to learn about my body. My body. Body คืออะไรคะ ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าร่างกายของเราแต่ละส่วนนั้นเรียกว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ แถวแรก Head head ศีรษะ hair hair ผม eye eye ตานะคะ นักเรียนคะ ดวงตาของเรามีกี่ข้างคะสองข้าง ถ้าเราพูดถึงดวงตาทั้งสองข้าง ให้เติม s ไปด้วยนะคะ เป็นคำว่า eyes eyes แต่ถ้าพูดถึงดวงตาข้างเดียวพูดว่า eye ต่อไปค่ะ ear ear ถ้าพูดถึงหูทั้งสองข้างให้เติม s ไปด้วยคือคำว่า ears ears ต่อไป nose nose จมูกของเรานั่นเองค่ะ คำต่อไป mouth mouth อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ที่เราใช้พูด ปากนั่นเองค่ะ ต่อไปอยู่ใกล้กันเลย lip lip คือริมฝีปากของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ tooth teeth tooth teeth อ่าสองคำนี้แตกต่างกันยังไง ทั้งสองคำนี้แปลว่าฟันเหมือนกันนะคะ แต่คำว่า tooth tooth แปลว่าฟันเล่มเดียวค่ะ ฟันซี่เดียวเท่านั้น แต่คำว่า teeth teeth เป็นพหูพจน์แปลว่าฟันมากกว่าหนึ่งซี่นะคะ ต่อไป cheek cheek คืออะไรนะ คืออะไรนะ คือแก้มนั่นเองค่ะ ต่อไป chin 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 คืออะไรคะ คางค่ะ ต่อไป neck neck คืออะไรคะ คอค่ะ ต่อไป shoulder shoulder คือส่วนไหนเอ่ย ไหล่ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไป arm arm คืออะไรคะ แขนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดแขนสองข้างจะต้องเติมอะไรไป เติม s นะคะ เป็นคำว่า arms arms คำว่า hand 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 คืออะไรนะ คืออะไรนะ คือคำว่ามือนั่นเองค่ะ เรามีมือกี่ข้างคะ สองข้าง ถ้าเราพูดถึงมือสองข้างให้เติม s ไปด้วย จะออกเสียงว่า hands hands ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ อยู่ใกล้ๆ hands เลยก็คือ finger finger คือนิ้วมือนั่นเองค่ะ เรามีกี่นิ้วคะ หลายนิ้วมากเลย อย่าลืมเติม s นะคะ เป็นคำว่า fingers fingers ต่อไป elbow elbow ส่วนไหนนะ ส่วนไหนนะ มันคือส่วนนี้นั่นเองค่ะ คือข้อศอกของเราค่ะ ต่อไป leg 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 ก็คือขาของเราค่ะ เรามีขากี่ข้างเอ่ยสองข้าง อย่าลืมเติม s นะคะ เป็น legs legs ต่อไป knee knee คือหัวเข่าของเรานั่นเองค่ะ ต่อไป calf calf คือส่วนน่องของเรานั่นเองค่ะ ต่อไป foot and feet foot feet สองคำนี้แปลว่าเท้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่า foot จะพูดถึงเท้าหนึ่งข้าง feet จะพูดถึงเท้าสองข้างนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้คือคำว่า toe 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 คือนิ้วเท้าของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะคำศัพท์เยอะมากๆ แต่คุณครูเชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องจำได้แน่นอน ถ้าเกิดเราท่องจำคำศัพท์ทุกวันและทำแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ด้วยนะคะเราต่อไปเราไปดูกันว่าแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ทำยังไงกันบ้างค่ะ